นุ่นวรนุชโผล่คอมเมนต์กลางไอจีเบลล่าราณีเป็นแฟนตัวยงพรหมลิขิต เรียกได้ว่ากระแสอเจ้ากรุงศรีอยุธยากลับมา fever อีกครั้งหลังละครพรหมลิขิตลงจอไปได้เพียงเจ็ด อี พี แต่ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับล้นหลามทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาสสมการรอคอยจริงๆด้านพระนางโป๊ปธนวัฒน์และ เบลล่าราณีก็ไม่ทำให้ผิดหวังรวมถึงตัวละครรองหรือตัวละครสมทบก็เล่นได้สมบทบาทกันทุกคน และพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเจ็ด ทำนิวไฮสูงสุดทั่วประเทศด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดหกหนึ่ง ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เมื่อทางด้านนางเอกสาวตัวแม่นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี ยังเข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีเบลล่าราณีเอาไว้ว่าดูอยู่นะกาซึ่งนางเอกตัวแม่อย่างนุ่นวรนุช ยังเป็นแฟนคลับติดหน้าจอละครเรื่องพรหมลิขิตเลยจ้า